อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Far Cry นะฮะ นี่นะฮะไอวาสลีนนะเปิดมาก็เจอเลยนะฮะตอนนี้ เราโดนจับมานะตอนนี้ตอนแรกแหลกปะวะเนี่ยไม่แหลกธรรมดา เราโดนจับมานะ นี่มันก็ นะ อะไรเดี๋ยวก็ตบทิมเลย
Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive.
แล้วบอกอย่างที่บอกกันไว้นะเดี๋ยวเราจะ cast Far Cry กับ Black Flag Black Flag ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสองสามวันได้ดูกันแน่นอน ไม่กลัว อืม เนาะ
The one with the fucking dick!
ถึงแปลกๆแล้วก็ ช้านะ
Look me in the fucking eye. Hey! You fuck!
อ้าว
Look me in the eye!
อะไร วันนี้เราจะมา cast สักสองสามภารกิจนะครับ
Shut the fuck up!
อะไรของมึงเนี่ยวัดทำไมมึงหยาบคายยังวะ อ๋อเราชื่อเจสันครับนึกออกแล้ว เราชื่อเจสันนะฮะ
มีเจคอบเหรอ
เจคอบนั่นมันมึงครับ
เจนสันโมดีป่ะ
นะครับตอนนี้ก็มันก็ถูพื้นนะฮะบอกว่าวิธีการถูพื้นที่ถูกต้องต้องทำยังไงครับ แล้วมันก็จับฝุ่นมาให้เราดูนะว่ามันถูพื้นได้เยอะแค่ไหนนะฮะแล้วมันก็บอกคืนนี้ห้าทีนะฮะ มันก็ยิ้มให้เราครับ แล้วมันก็ร้องไห้นะดูตามันดีๆมันร้องไห้อยู่นะครับ และและนี่ก็คือใครก็ไม่รู้นะฮะดูดูดูเนี่ยเนี่ยไอ้เสื้อดำนะครับ มันคือใครก็ไม่รู้นะฮะ เฮ้ยไอ้ใครวะนึกไม่ออกละไอ้บอสใหญ่มันอะ ไอ้ฮอยปะใช่ปะ เออช่างมันนะฮะ เจียนเจียน เอาแล้วนะครับ เราจะเริ่มแล้ว เอาเฮ้ย อะไรเนี่ยมีเสียงเรือขับมาด้วย โอ้สภาพ ไม่มันกากจังวะข้างๆนี่อะไรวะเนี่ย ตอนนี้พี่เราก็ พี่มันตายหรือเปล่าวะแมน
ตายตาย
ทำไมไมค์กูเป็นอย่างงี้วะ เอาละไมค์ถ้าไมค์เสียงแปลกก็ไม่ต้องสงสัย เดี๋ยวค่อยแก้กันทีหลัง โอ้ย
เหรอ
เอาละนะ นี่ก็ทุกคนก็ดำเนินไปนะฮะ ในในห้องอะไรวะ ในห้องกรีนาทองนะฮะ
ดำเนินการ
มันบอกให้เราเงียบๆนะอือเงียบเงียบเหรอเงียบเหรอแล้วมันก็ลงไปนอนนะไม่รู้เป็นไรนะฮะ พี่เราก็ขโมยกุญแจมาเราก็ลุกขึ้นนะฮะ ลุกขึ้นเลยครับ
ยืนขึ้นเลย
เอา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 โซน จริงมันก็ไปพี่ก็หันมามองเรานะ ทำไมเจสันแม่งหน้าไม่เหมือนพี่วะหรือว่าเหมือนวะหรือว่า โอ้แหลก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 
คิดไปเอง
แหลกอะไรละนี่โอ้ยไม่แหลกมันแหลกตอน checkpoint นี่หว่า Follow Grant อ๋อโอเคพี่เราชื่อแกนใช่ไหมครับ ดูดิแม่งคนโหดเลยว่ะ โหแหลกอยู่อ่ะ
อ่านในเกมเนี่ยเออเรื่องเหี้ยเลย
เออเนี่ยข้าผ่านภารกิจแรกละไอวินยังไม่ผ่านเลยที่มันให้กด C เห็นนะ
จะบ้าตาย
ครับตอนนี้
ได้หมดได้หมดได้แลนด์สองใช่ป่ะ
หมาเห็นเรานะฮะ
ไม่บอกไม่บอก
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงแคทฟาคายอยู่ หมาเห็นเรานะฮะ ไอ้นี่กำลังกินหมูนะฮะกินหมูเห็นเห็นนะฮะรู้จักไหมครับ ทำไมพี่เราไม่บวกเลยวะพี่เราไม่ใจกากนะฮะ
มันไม่มันกู
ครับตอนนี้ โอ้โหนี่มันยาบ้าปะเนี่ยใช่ป่ะผมไม่รู้เหมือนกัน
เกม เกมเกมเกม
เอ้า mission fail ได้ไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้จริง
โอ้แม่งเงื้อแป๊บ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
โอ้ ฮะ โอ้ mission fail นะ เอาใหม่เลยเอาใหม่ ผมขอโทษด้วยนะที่ผม fail นะ เดินไปเร็วๆดี
เดินมา เดินมาเดินมา
เล่นไหล
พวกพวกเพื่อนกู
อ๋อ เอาแล้วนะ
มึง
หมอให้เรากด C
มึงมึงมึงนั่งไหล เออเออ
เอาละครับมันบอกว่าเนี่ยมันจะลดเสียง และลดการมองเห็นได้นะฮะไอการกด C นะครับ Far Cry นะครับ
โอ้โอ้
อุ้ยมันมีข้าวหก จกกระเปดไม่เกี่ยวกัน
ตัวตัวตัวหมด
ครับเดินไปแล้วเดินไปแล้ว ก็เหมือนเดิมให้เรากด C นะฮะแล้วก็เดินต่อไปเฮ้ยยิ่ง ถ้าเราทำภารกิจไปเรื่อยๆเราจะได้นี้ฮะ ฮะ เราจะได้รอยสักไปเรื่อยๆใช่ปะไม่แน่ใจนะฮะ
เราทำเราทำภารกิจแล้วก็ฉายาไปมันจะมีรอยรอยรอยสักขึ้นที่แขน
ผ่านนะครับ
ฆ่าตัวตาย
อ้าวพี่เรามันโดอะไรไปก็ไม่รู้ เฮ้ยกูไม่ได้ บอกให้เราเอาไฟแช็กมานะแล้วก็กล้องวิดีโอแล้วก็แผนที่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เกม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 ไปที่นี่มากเลย
เฮ้ยมันจะเห็นเราปะวะ
เล่นคนเดียวแล้วกอไม่ได้ โคตรเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ยกูขอโทษนะกู กดทีนะฮะ วางระเบิดไปแล้ว ใช่ปะ กูเฟลปะเนี่ย
มามาตายควายตะลึง
เฮ้ยเอือโอ้โหตายนะพี่เราแม่นมากนะฮะ
แล้วพี่มึงแล้วพี่มึงก็จะโดนฆ่าตาย
กูรู้แล้วครับ โอ้โหตอนนี้เราสติแตกเลยนะฮะ พี่เอ้ยไม่ใช่พี่เราตอนนี้เราสติแตกนะฮะเจสันนะเห็นพี่เราฆ่าคนนะครับ คือเจสันนี่เป็นเด็กติ่มนะฮะพูดง่ายๆแบบว่าโลกสวยรับไม่ได้นะฮะฆ่าคน เฮ้ยอะไรอะประหารหมู่เหรอ
ตู้มบินเลยครับมึงไป
ครับ อันนี้นี่มันต้นกัญชาใช่ป่ะผม ผมเคยเห็นในข่าวนะผมไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยต้นกัญชาถ้าดูไม่ผิดนะ อ๋อผมเคยดูในข่าวไอ้นั่นอะที่มัน
ไงตุ๊บ
ที่มันปลูกกัญชาไว้บนดาดฟ้าเคยดูนะเออนั่นแหละมันเกรียนดิ เฮ้ยมันยิงใครวะ
เออพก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 
ฮะ
แล้วมันจะมี quest หนึ่งอย่างที่มันจะให้มึงไปเผาไร่กัญชา
เออมีมี เออใช่เฮ้ยมึงอย่าไปสปอนดิ เอ้ยเกี่ยวอะไรกับสปอนวะมันสแปมไม่ใช่วะกูเมาวะเนี่ย
ฮีโร่
fail ครับ fail เพราะกูครับผมขอโทษครับ มันต้องห้ามยืนขึ้นนะมันต้องกด C ไปตลอดนะฮะ ขอโทษทีครับเอาใหม่ครับ
ตั้งหนึ่งตั้งหนึ่ง
โอ้ยทำไมกูเล่นกากอย่างนี้วะ <laughs> เครียดเครียด เอา เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ ตรงนี้มันตรงไหนวะ จำไม่ได้ อ๋อ ไอตรงปลาหินตรงนู้นฮะ ครับ เตรียมตัวปลา เตรียมตัวไฟนะโฮนะฮะ
ไม่
วางระเบิดแล้วนะครับ What the
ซีโร่
What the fuck จะ
ซีโร่
ครับ ตอนนี้ ปีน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 นี่เจสัน เจสันปีน เจสันปีนเข้าไป เฮ้ยนั่นมันใครน่ะ Holy shit เอือ โอ้ เฮ้ยไม่นะ พี่ทำอะไรลงไปน่ะ Holy shit โอ้ยเฮียแล้ว พี่ทำอะไร โอ้ฉันฉันดูนี่ไม่ได้ โอ้ยฉันทนดูไม่ได้หรอก เฮ้ยเจเจฟังฉันเจ อะไรวะ โทษมันไม่มีอะไรวะ ที่มันรันอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่าอะไรวะ ซับไตเติลเออ ผมแปลไม่ออก ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกแต่แปล ถ้ามีซับไตเติลก็ว่าไปอย่างนะ sorry ดูนะฮะ เราจะมาดูวิธีการประหารหมูกันไอ้วัดซาลีนอีกแล้วนะ ครับ
ระเบิดระเบิด
มาแล้วครับ ครับ ถึงตรงนี้แล้วนะ
กูจะลองเล่นตัวนี้ดูกูลองเล่นตัวนี้ดูกูไม่เคยเล่น
มาแล้ว ครับไปแล้ว
เมี่ยวเมี่ยวมินุ มินุ หน้าแก่ละหน้าหน้าแก่ละหน้าประมาณนี้
ครับไปแล้วครับตอนนี้นะฮะ มอเตอร์ฟัก
โคตรเชี่ยโคตรเชี่ยแต่ละชุด
วางระเบิดไปแล้ว นะครับ เอาแล้วนะฮะ เตรียมตัววิ่งนะฮะ
แล้วมือก็โคตรแล้วมือก็โคตรด้านเลยลุกขึ้นมาไม่รู้เชี่ยก็ไม่รู้
ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมไม่เฟลนะฮะ ดูด้วยนะฮะ วิ่งมาถึงตรงนี้ละ อ๋อ มีรถวิ่งออกไปนะฮะ อ้าว ไม่ได้วิ่งออกไปนี่หว่า วิ่งเข้ามา ผมเฟลเองครับ ผมขอโทษ ตอนนี้ละมั้งถ้าจำไม่ผิดที่วาดเห็นอะ I'm not a friend I'm not a friend ครับ ตอนนี้นะฮะ จริง จริงๆผมว่ามันเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย ถ้าเป็นของจริงผมว่า มันเห็นนานแล้ว ตั้งแต่แบบ เนี่ย ตรงเนี้ย จริงๆมองมาก็เห็นแล้วผมว่า ฮะ โอ้ใครแม่งผิวปากแบบชิวๆมากวะ เอาแล้วมาถึงเนื้อเรื่องครับถึง checkpoint แล้วด้วย เออมันกลางแผนที่นะฮะ
Never should have made that jump. I promised Dad I'd take I promised Dad I'd take care of it.
นี่ครับพี่มันบอกว่าสัญญาว่าจะมาหาพามันออกไปให้ได้นะพาเจสันออกไปให้ได้ แกรนนะฮะเอือแกนไปแล้วนะฮะ
โดนยิงตายห่า โดนยิงตายห่าโง่
เอ้ามึงรู้ได้ไงวะ ไม่แกรนไอ้แกรนอย่าตายแกรนไม่ ไม่นะ
พวกมึงเป็นเหี้ยกันพวกมึงเป็นเหี้ยกันนะ
ไม่แกนโอ้เราจะอืมไม่นะ แกน แกนบีบคอพี่ตัวเองนะฮะไม่ใช่อะไรนะมันให้เรากด spacebar เพื่อบีบคอพี่ตัวเองนะพี่เราจะได้ทรมานน้อยลง พี่อะไร เอามันถามว่าพี่อะไรครับเอาไงครับ
ก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยความเร็ว
มึงขู่มวยกับมันเลยดิกลัวอะไรวะ
มันไม่มันไม่บีบคอพี่มันเองเลยมัน
ไม่เว้ยกูพากให้มันตลกไอสัตว์มึงอะทำให้กูแปลก เอ้เฮียอะไรอะเอ้ยกูโดนยิง help to me please พี่ don't fuck me baby holy shit เอาเอาลื่นลื่นอ่ะหนักเลยหนักเลยลงไปแล้วหนักเลย
ครับครับ
อ่าบินได้นะตอนนี้เราก็เอือหัวกระแทกนะฮะ แต่ก็ยังไม่ตายฮะยังลุกขึ้นมาได้ครับกูว่าแล้วนะฮะ วิ่งต่อครับไม่ใช่อะไร
จะตกน้ำ
ใช่ วิ่งครับ เจสันไม่ใช่เจคอบกูเป็นอะไรกับเจคอบวะ เจสันวิ่งเจสัน เจสันก็จะโดดลงไปนะฮะแล้วเจสันก็จะอุ้ยขอโทษกดผิดเฟลแป๊บ
ทีนี้ทนาย
เฮ้ยกูเจอหมูกูอยากกินหมูอุ้ยโดนยิงมาแล้วหนึ่งนัดนะฮะ
เออกูก็อยากจะรู้ไอเจนี่คืออะไร
Holy shit motherfucker
อยากให้เด็กกินอยากให้เด็กกิน
โอ้โหตอนนี้เราก็ปีนอุ้ยปีน skill สามมาเด้นขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้นะฮะ lag ครับไม่ใช่อะไรครับเฮ้ยคอมกูถึง checkpoint แล้วมัน lag ว่ะทำไงดีวะ โอ้ยกวางก็วิ่งดักหน้ากูจังวะไอเด็กตุ๊ดพวกนี้
ที่ความรู้สึกที่ความรู้สึกเวลาวินวอล์ก โดน
จุงเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย อุ้ยไม่ตายนะฮะ
วินเซส
ตายซะอืใส่แว่นดำเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เช็ดดำอืมตายซะไอ้ดำ
โอ้ย
เฮ้ยกูทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้ย
อ้าวกูแหลกเลยนะฮะกูทำอะไรลงไป เออแล้วแม่งก็บอกว่ากูง่วงนอนจุงเบยนะฮะ เราก็จะวิ่งต่อไป โอ้ยข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้ววิ่งข้ามสะพานครับ ไปเร็วเจสันลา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  ยอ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  วิ่งครับเรามีหน้าที่วิ่งคือวิ่งครับ เป็นไงมีหน้าที่วิ่งครับคือตกน้ำครับไม่ใช่อะไรครับเอือ เรียบร้อยครับจบแล้วครับอืมมึงยัง Ubisoft Present เหรอเนี่ย กูตายแล้วเนี่ย Ubisoft เพิ่งจะ present
ไอ้หุ่นตุ๊ด
เฮ้ยคิวคิวมึงเชื่อปะภารกิจแรกอะที่มันให้เรากด C ไปเรื่อยๆทั้งทั้งภารกิจเลยอะ ชิวินยังไม่ผ่านเลยนะเว้ย Far Cry แม่งอะ
เฮ้ กดอะไร
กด C อะภารกิจแรกที่มันให้เราหมอบหนีอะเฮ้ยมีคนมาช่วยเราไว้นะฮะ
กดอะไร
โหเป็นรอยสักเต็มตัวเลยนะครับหล่อมากครับ นี่ present Far Cry สามนะฮะ
มึง cast อยู่ปะเนี่ย
ฮะ cast อยู่ดิ cast อยู่
cast อยู่ปะเนี่ย
กูบอกแล้วว่ากูจะ cast Far Cry
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
แล้วมันก็มีเสียงพวกเราเข้าไปด้วย
เออไม่เป็นไรหรอก โหยเกิดอาการ
นะ
lag เลยนะฮะก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่า lag ที่อะไรนะปกติคอมผมนี่โหดมาก
กระโดดเคี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เดี๋ยวจิ้มหน้าให้หรอก
เฮ้ยคิวคิวมึงเล่น Far Cry คอมมึง lag ปะตอนนั้นเนี่ย ตอนที่แบบ checkpoint อะมึง lag ปะไม่
ไม่แหละ
lag เลยเหรอกู lag นิดหน่อย
อืม
ตอน checkpoint อะ ตอนนี้มันก็มีเสียงกระซิบนะนั่นก็คือพายกระซิบนะฮะกระซิบบอกเรา Ubisoft บอกว่า action complete นะฮะเอาอะไรเนี่ย ตื่นมากูเจอตุ๊กตาบาใบอะไรสักอย่าง ใครแม่งก็ it's you again อีกแล้ววะ
หุ่นเตี้ย ออกมาหุ่นเตี้ย
อ้าวเราก็หันไปเฮ้ยเจอเกย์เด้าตูดทุยไม่ใช่ เนี่ยมันกำลังสักให้เราอยู่นะฮะ นอนลงรับรองไม่เจ็บพรุ่งนี้ขี้สบายทุยไม่ใช่ เนี่ยมันกำลังกำลังสักให้เรานะสวยดี
โอ้ยชี้ทางเลยนะโอ้ยชี้ทางเลยนะ
เดี๋ยวเราบุ๊กเกอร์ สักไปเถอะ เชื่อดิ เอาแล้วนะฮะ อุ้ย
เอาคอตะคริว
เอา
เอาคอตะคริวเลยอ่ะ
แล้วนะฮะมันเราตอนแรกเราจะตุกติกมันนะฮะเฮ้ยกูท็อปกูมึงปิดเสียงปิดเสียงได้ปะ
หนุ่ม
เสียงดังมึงอะ
หนุ่มนุ่มหนุ่ม
คนอื่นกูไม่ว่านะเว้ย แต่เสียงร้านเกมมึงอะดัง
ไอ้ไอ้เสียงข้างๆกูเนี่ยมันไม่ยกปิดมันต้องมันเป็นเหี้ยแบบนะ
โอ้โหมีดหมอนะฮะ มันบอกให้เราตัดแขนตัวเองทุยไม่ใช่
เหี้ย
ผมเกย
แขนเลย
เฟี้ยวอ่ะ
มันยาวอ่อน
อยากได้รอยสักอย่างนี้บ้างว่ะเจสันมึงเอารอยสักมาแลกเอ้ยรอยสักรอยสักมาแลกกับกูดีกว่าเจสัน
รอยสักแม่งเท่นะของปลาขาย
เออ โอ้โหมันเป็นเกย์นะเอ้ยไม่ใช่มันเป็นผู้กูเป็นอะไรกับเกย์วะมันเป็นผู้ช่วยชีวิตเรานะฮะไอ้นี่นะฮะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแล้วมันก็มี ไก่แขวนอยู่นะฮะ
No, you can only help yourself.
มันบอกว่า I love you นะฮะ นะแล้วมันก็จ้องหน้าเราแล้วมันก็เดินออกไปนะฮะแล้วมันก็บอกว่าพรุ่งนี้มึงโดนอัดถั่วดำแน่ อ้าวแล้วเราก็เดินออกมาตามมัน
ไก่ก็มาหากูแล้วไก่ก็มาหากูแล้วกูต้องวิ่ง
ถึงสองประตูยี่สิบหน้าต่างสองประตูยี่สิบหน้าต่าง
On the beach อ่ามันบอกให้เรา
ด้วย
มันบอกให้เราไปเดินชมนะฮะ
ด้วย
นี่นะมันมันแนะนำเราให้รู้ให้คนหมู่บ้านในรู้จักนะฮะว่าหนีรอดมาได้จาก ไอ้วาดนะฮะ
เล
ทุย
เล
ตีน
หนีรอดมาจากวาดได้นะฮะ
จากค่ายวะ จากค่ายวะ
สักวันกูต้องกลับไปฆ่าไอ้เกวาดนะฮะ
ช่วย
สลีนนี้
ช่วย
สลีนนี้ ทาปากตอนทาปากเอง
ผู้จัดการ
ไม่ใช่ฮะกูเรื่อง
เอาละครับเดี๋ยว
ไม่ใช่ฮะกูเรื่องฮะ
เดี๋ยวมาเจอกันพันหน้าดีกว่านะฮะเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวมันให้เราบังคับเดี๋ยวผม เจอกันพันหน้านะฮะ มันบอกว่ามันแอบชอบคนนี้อยู่นะฮะทุยไม่ใช่ เงือแป๊บ เออเร็วๆเถอะเร็วๆเถอะนะ
เอากำลังจะมาวินละ
ขอร้องขอร้อง เออ
กำลังจะมาวิน
เฮ้ย
ไอหมาวิน
นี่นะฮะมันเอาเงินฟาดหัวเรานะฮะ
แหละ อะไร
มันบอกว่าอยากอยากช่วยเพื่อนคุณไหม ฮะ อยากวะเออ มึงไปเอาเงินเนี่ยไปซื้อไปซื้อขนมมากินนะเข้าใจปะ
โอ้
เออมึงไปซื้อ
ตาเลือก
แฟนต้ากับ
บอกเลือก
เอ่ออะไรซาลาเปามากินนะซื้อขนมจีบมาด้วยนะลืม โอเคมันก็บอกให้เราเดินเข้าไปในเซเว่นนะฮะ มีตังค์อยู่หกสิบบาทนะฮะซื้อปืนได้นี่โคตรเหลือเชื่อครับ
เร็วหนึ่งที่แรงขนาดนี้เหรอเร็วหนึ่งที่แรงขนาดนี้เหรอ
ซื้ออันนี้ฮะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะฮะมัน
เครื่องกู เครื่องกูมันมี ไอ้พวกเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ไปครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ
เออมึงเห็นเลป่ะเออมึงเห็นเลป่ะเต้กูเห็นแม่งถือเต้กูเห็นแม่งคิดว่าจะเยอะเลยบอกคิดว่าจะเยอะด้วยบอกแกะออกมาลบ
ดูหน้าป้าเขาดิ เรามีตังค์ศูนย์บาทนะซื้ออะไรไม่ได้เลยทีเดียวเชียว
อาชีพกูเลยมึง อาชีพกูเลยมึง
วิส
อ้าวทำไม cannot purge
ต่อยมันต่อยมัน
เออช่างมันเถอะผมเล่นไม่เป็นนะฮะ เฮ้ยมันบอกให้เราตามไปอีกแล้วอ่ะ มันจะพาเราไปอัดถั่วดำแน่เลย อุ๊ยแลกไอ้ shit motherfucker Grand Body ขอโทษเรื่องขอโทษเกี่ยวกับพี่ชายของคุณฉันรู้ว่า เขาอะไรอ่ะ เขาทำงานอยู่ในทหารเหรอ ประเทศประเทศภูมิใจในตัวเขามากเออใช่กูภูมิใจในตัวแม่ง ช่วยกูมาได้มึงรอมากไอ้สัส handbook นี่คืออะไรวะ เจสันบอดี้นะฮะ โอ้โห ดูหน้าเราดิ
บราวดี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
บราวดี้ไม่ใช่เหรอ บราวดี้ไม่ใช่เหรอ บราวดี้ไม่ใช่เหรอ
เออบาวดี้ บรดี้ ไม่ใช่ บรดี้
เอ้า
เออ ช่างมันเถอะครับ
เบรอ
ช่างแม่งครับ
บราว
ไปต่อ แอล อ๋อ ช่างมัน ไป อามากิ อานากิทาวอะไรกัน
กำมะกี่ดาว กำมะกี่ดาว
โอ้ย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ชื่อขนม ชื่อขนม
อะไร อะไร อะไรดำ
ความเร็ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ปลูกต้นมะพร้าวนี่ว่า ทุยไม่ใช่ เอาละ ผม ผมจะเดินตามมันไปเรื่อยๆนะฮะ เอางี้ดีกว่า
เอา
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะ
ก็นะ เอา
เอาไว้ เอาให้แบบ เดี๋ยวรอผมมีสิ่งของสักนิดนึงนะ ขอไปหาอะไร
สำหรับวันนี้สวัสดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เล่นแป๊บหนึ่งนะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ แหลก